สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งเพรียงตีนเต่าค่ะเนี่ย ป๊า เพรียงตีนเต่านิวซีแลนด์ เคยเห็นแต่ในติ๊กต็อกกับช่องยูทูบ บ่คิดว่าจะได้พ้อของจริงค่ะ อุ๊ย อิหยังน่ะมันติงได้อะ เหมือนสาหร่ายมันติงไปติงมา เห็นบ่คะน่ะ สาหร่ายมันติงได้ เนี่ย แม่นบ่คะ มันติงได้ เออ ป๊า เพรียงตีนเต่านิวซีแลนด์นี่ค่ะ มีแต่โตใหญ่ๆ เนี่ย บ่คิดว่าสิได้พ้อของจริงอะ นี่ก็แม่น นี่ก็เพรียงตีนเต่าค่ะ โตแบบใหญ่ ป๊า เนี่ย โตอ้วนเลย ก็คือตีนเต่าอีหลีเด้อล่ะ เนี่ย <coughs> โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆ อยู่ในนี่ เนี่ย แม่นเบิดเลยเด้อค่ะนี่ โตเพรียงตีนเต่า นี่ก็แม่น หม่องนั่นก็แม่น เต็มเลย ป๊า มีแต่เพรียงตีนเต่าเลยค่ะ หาดเนี่ย เต็มเลยเด้อค่ะ นี่เบิ่ง โอ้โห แบบหลายค่ะ เพรียงตีนเต่า เนี่ย อยู่ในซ่องหลืบๆ เนี่ย แม่นเบิดเลย นี่ค่ะ เพรียงตีนเต่า ป๊า นกบ่เคยเห็นเด้อค่ะเนี่ย มีแต่โตอ้วนๆ ใหญ่ๆ และนกก็บ่เคยกินนำเด้อค่ะ เนี่ย อยู่เทิงโขดหินนะ เต็มเลย เพรียงตีนเต่ามีแต่โตใหญ่ๆ อุ้ย ตายแล้ว หม่องนี่ก็ต้องระวังเด้อค่ะ เบิ่ง เบิ่งขึ้นค่ะ เอ้ย น้ำมาแล้ว อ้าย อ้าย เปียก Oh my god อุ้ย เปียกเบิดเลย น้ำแบบเย็นเนาะ อุ้ย อยากให้เบิ่งเพรียงตีนเต่า อู้ นี่โต นี่โตแบบใหญ่เลย เอาบ่ได้เหรอคะ โอ๊ย อันนี้ตัว เรากินบ่เป็น บ่ฮู้วิธีกิน โอ๊ย เปียกเบิดเลยอะ เนี่ย เพรียงตีนเต่า ป๊าด ตัวแบบใหญ่ เบิ่งค่ะ เนี่ย เต็มเลยอะ นั่นก็แม่น โอ้ย เบิ่งติล่ะ เพรียงตีนเต่า โอ้ย บ่คิดว่า เบิ่ง บ่คิดว่าสิพ้อของจริงอะ เนี่ย โอ้ย เต็มเลย เฮ็ดใดสิเอาได้ พุ้นน่ะ ป๊า หอยแมลงภู่อยู่นี่ยังบ่ใหญ่ อันนี้มีแต่อันเพรียงตีนเต่าเต็มเลยค่ะ เบิ่ง โอ้โห